สวัสดีครับนี่คือ Left4Crack 6 นั่นเองนะครับสำหรับใครที่ติดตามมาตอนนี้ก็ออกตอนใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ทีมงานคนเก่าไม่อยู่นะครับ ตอนนี้เราก็มาเล่นที่ด่านใหม่ ด่านที่เรียกว่าด่านเป็นด่าน beta นะฮะของ Left 4 Dead เพิ่งออกมาไม่นานนี้ก็คือด่าน Full Stream นะครับตอนนี้ทีมงานใหม่ของเราสองคนนะครับอันนี้คือชื่อคุณเลยครับ ชื่อคุณเลยครับ
ชื่อเอาซี่ครับ
อ๋อนะชื่ออะไรนะอูซี่เหรอฮะ แล้วคุณนะครับ คุณชื่ออะไรครับ แล้วคุณชื่ออะไรครับ
ผมชื่อ FBI กองซ่าครับ
ครับคุณ FBI ของซ่านะส่วนนี้เป็นตัวประกอบนะครับ ไม่เกี่ยวอะไรนะครับ
เฮ้ยตรงนี้แม่งปลาเยอะว่ะ เฮ้ยเพื่อนมาตกปลามา
โอ้ยเยอะนี่ด้วยว่ะตกทุกคนนี่ว่ะ
เฮ้ยได้ปลาแล้วได้ปลาแล้ว นั่นไงตัวใหญ่ด้วย
ปลาเฮียอะไรวะ ปลาอะไรวะไม่เคยเห็นว่ะ
ปลาแท้ง
ปลาแม่ง
เฮ้ยห้องน้ำมีคนเข้าอยู่นี่หว่ารอว่ะ แม่งปวดขี้ เอ้าไอ้เชี่ยนี่ทำมึงขี้มึงทำเชี่ยอะไรเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยพี่เรือน้ำนี่หว่า เฮ้ย โอ้โห
ยอด
โอ้โหสุดยอดมาก
เริ่มตามไหลชิบหายแล้ว
ชิบหายแล้วเริ่มไหลเชี่ย
และนี่ก็คืออาหารซีเรียลโกโก้คันสำหรับผู้ที่ต้องการคุณประโยชน์มีสารอาหารมากมายส่วนวิธีการเปิดและการกินอย่างได้อรรถรสนั้นก็ง่ายๆโดยการใช้ปืนในการเปิดนี่ก็เป็นผู้สาธิตของเรานะครับลองดูครับ นะฮะโกโก้คันก็จะทำการหลอมละลายแล้วก็ระเบิดปุ้มจะเป็นโกโก้ครันช์ โอ้ยแม่น้ำยี่อะไรวะเนี่ยโอ้ยลื่นลื่นลื่นเอ้ยตับไอ้ลื่นลื่นเลยช่วยด้วยเอ้ย โอ้ยระวัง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 โอ้แม่งแม่งแม่งอะไรวะอะไรเนี่ยบีแวร์เอาไอ้เหี้ยเอ้ยเดี๋ยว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 โอ้ยไอ้คือเอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยอะไร เอา
เฮ้ยพูด
ช่วยกูช่วยกูทำไมเนี่ย
เฮ้ยเชี่ย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา เวน เวน
เอา
โอเคนะครับวันนี้เราจะมาโชว์วิธีการลงนะลงบันไดแบบล็อกนะฮะลงแบบลงไปถึงเรือได้ด้วยความรวดเร็วนะฮะด้วยเราจะลงไปแล้วเราจะเกาะอีกทีหนึ่งเพื่อไม่ให้แบบไม่เป็นการเสียเวลาลงอย่างนี้มันช้าเราต้องลงแบบชาวล็อกแล้วนี่เป็นตัวดูเป็นตัวอย่างนะครับพวกเด็กๆครับดูเป็นตัวอย่างครับ อย่างนี้นะเอา
เชี่ย
เอาใหม่เอาใหม่อาจารย์ผิดพลาดนะครับอาจารย์ผิดพลาดเล็กน้อย
ล็อกเกิน
ล็อกเกินนะนี่ลงอย่างนี้ครับนี่โอ้ยลงมาเกาะอย่างนี้ ลงมาลงมาคนแรกคุณฟันลงมาฟันลงมา อย่างนี้ลงมาชาวล็อกโอเค ลงมาต่อ จะเอา
ชาวล็อก
I can use a hand here.
อันนั้น ไก่อันนั้นคือไก่นะฮะ
I owe you one.
ไก่อะ
ไก่อะวิธีการลงแบบไก่
ไก่ลงไม่ได้
พวกไก่จะลงแบบนั้นนะพวกไก่จะลงแบบนี้
Thanks.
ลงอีกทีนึง
ไก่ลงไม่ได้อะ
Oh, thanks for that.
ดูแม่งดิ
เฮ้ยนั่นเลยว่าได้มีโอกาสหนีจากเกาะนี้เว้ย
เอ้ย
ไปเลยไปเลย
ไปเลย
โอ้ยเราใช้เวลาพายมา2 วันแล้วเราถึงแล้วในที่สุดเราก็ออกได้แล้วเย้
เฮ้ยมึงแน่ใจว่าถึง
ก็เนี่ยถึงแล้วมึงไม่เห็นเหรอ
ถึงที่อะไรล่ะมึงทำให้ดูข้างหลัง
เอ้าไอ้เหี้ยที่เดิมอยู่เลย
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับนี่ก็คือมวยคู่ที่ดุที่สุดในโลกเลยนะฮะวันนี้จะมี2คนนะฮะก็คืออย่างแรกนะครับทีมฟ้านะครับก็คือคุณโค้ชนะครับกับคาถาของเขานะครับนี่เป็นมือใหม่เลยนะฮะเพิ่งเข้าวงการนะส่วนนี้ก็เป็นคุณเอลิสนะครับเป็นแชมป์มวยมาหลายสมัยแล้วนะฮะสุดยอดมากคนนี้ไม่ค่อยได้แพ้ใครเลยนะฮะนะครับมาดูกันเลยนะครับ มันเริ่มยกที่หนึ่งกันเลยครับเอายกที่หนึ่งเริ่มได้ หลบซ้ายหน่อยหลบซ้ายหน่อย เอาเลยเอางั้นเลยเอา ลงไปแล้วโอ้ยลงไปแล้วนะครับโอ้น่าเสียดายจริงๆนะครับเราก็ได้ผู้ชนะแล้วคือคุณโคชินแดงปเบอร์
เอ้ยกูชนะแล้วกูชนะแล้ว
ที่นี่วิวสวยดีจริงเลยอ่ะคือผมอยากจะขอสารภาพทุกอย่างคือว่าผม คือ เฮ้ยเรารอดแล้วเราจะได้ออกไปจากที่นี่แล้วไปเร็ว
เฮ้ยลูก เฮ้ยเชี่ยตีนแม่งเหม็นว่ะตีนล้างมั้งวะ เชี่ยเหม็นที่บายเลยเหี้ย ต่อเถอะฮะ
โอเคนะครับวันนี้เราจะมาโชว์การลงนะฮะการลงบันไดแบบล็อกๆนะฮะอ้าวแล้วยี่นี่ขึ้นมาใหม่เนี่ย โอ้ยโอ้คัดใหม่เลย
ที่นี่วิวสวยดีจริงๆเลยอ่ะผมอยากจะบอกคุณมานานแล้วว่า ผมอยากจะขอ
เชี่ยชัดเลย
ไปไหนวะ เฮ้ยนั่นเลยว่าได้มีโอกาสหนีจากเกาะนี้เว้ย
เอ้ย
ไปเลยไปเลย
ไปเลย